ฝันว่าไปขโมย ฝันว่าไปขโมยของคนอื่นมา ฝันว่าไปขโมยของคนอื่นมา แล้วเจ้าของวิ่งตาม คุณควรจะทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบ้าง ให้คุณทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบ้าง หลังจากนี้ จะมีงานเข้ามา และคุณก็จะได้เงินค่อนข้างดีด้วย มันจะมีงานเข้ามานะ ให้คุณทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรบ้าง เพื่อที่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาจะได้ให้คุณกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อที่คุณจะได้หลุดพ้น เนี่ยการกรวดน้ำจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุข หลุดพ้นเป็นอิสระ คุณจะทำงานหาเงินได้เยอะ ให้ระวังเกี่ยวกับการประสบอุบัติเหตุ หรือหน้ามืด หน้ามืด ลมหมุน บ้านหมุน ให้ระวังเกี่ยวกับการตกจากที่สูง การตกบันได การที่ หน้ามืด เป็นลมอะไรแบบนี้ ให้ระวังการทำงานหนักจน เป็นลม เนี่ยเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เทวดาประจำตัวคุณน่ะ ก็เทวดาประจำตัวคุณเนี่ย ท่านก็อยากให้คุณทำบุญกรวดน้ำให้ คุณต้องระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะ ไม่ควรขับรถเร็ว อาจจะมีการหกล้มหกลุกอะไรพวกนี้ได้ ช่วงนี้สุขภาพของคุณไม่ดีเท่าไหร่ ให้ระวังอุบัติเหตุ การเจ็บไข้ได้ป่วย หน้ามืดเป็นลม หน้ามืดเป็นลมบ้านหมุนหรือวูบ ป่วยเป็นโรควูบ หน้ามืดเป็นลมบ้านหมุน เลขนำโชค 21 21 21 ฝันว่าไปขโมยของเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่ฝันดีค่ะ เลขนำโชค 12 21 1221